เดอะ เมทริกซ์ มากกว่าภาพยนตร์ คือประตูสู่ปัญญาญาณ โดย Conscious Soul จิต Oneness แปลและเรียบเรียง โลกที่คุณรับรู้ เป็นภาพลวงตา โครงสร้างทางจิตที่ออกแบบมา เพื่อกักขังคุณ และบดบังศักยภาพที่แท้จริงของคุณ The Matrix เป็นมากกว่าเรื่องราวไซไฟ แต่เป็นการสะท้อนการเดินทางทางจิตวิญญาณของมนุษยชาติ และเป็นการเรียกร้องอย่างเร่งด่วนให้ตื่นขึ้นจากโซ่ที่มองไม่เห็น ซึ่งผูกมัดเราไว้ด้วยการอ้างอิงถึงประเพณีอภิปรัชญาโบราณ ตั้งแต่นิทานเปรียบเทียบของเพลโต ไปจนถึงแนวคิดเรื่องมายา ในปรัชญาฮินดู ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำหน้าที่เป็นแนวทางในการตระหนักรู้ในตนเอง เป็นการเปรียบเทียบสำหรับการก้าวข้ามภาพลวงตาที่ควบคุมการดำรงอยู่ของเรา เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ ต้นแบบ และข้อความที่ลึกซึ้ง The Matrix เชิญชวนเราสู่การผจญภัยที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งอยู่เหนือจินตนาการ การเรียกร้องสู่การตื่นรู้ ฉากยาเม็ดสีแดง และยาเม็ดสีน้ำเงิน ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ในการดำเนินเรื่อง แต่เป็นการทดสอบการเริ่มต้นครั้งแรก ทางเลือกที่สำคัญนี้ แสดงถึงความท้าทายสากลของเจตจำนงเสรี ยาเม็ดสีน้ำเงิน แสดงถึงความสะดวกสบายของความไม่รู้ ในขณะที่ยาสีแดง เป็นสัญลักษณ์ของความจริงที่เจ็บปวด แต่เป็นอิสระ การกินยาเม็ดสีแดง คือการโอบรับความรู้ที่สูงขึ้น และก้าวเข้าสู่เส้นทางการตรัสรู้ ละทิ้งความแน่นอนเก่าๆ เพื่อสนับสนุนความเป็นจริงที่กว้างขึ้น การตื่นรู้นี้เกิดขึ้นในขั้นตอนที่แตกต่างกันของการเริ่มต้น ความสงสัยเบื้องต้น เช่นเดียวกับนีโอ ผู้แสวงหาความรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ โดยพื้นฐานกับโลก ความสงสัยนี้ ความรู้สึกที่รบกวนจิตใจ ว่าความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น คือเมล็ดพันธุ์แห่งการตื่นรู้ ทางจิตวิญญาณ ข้าวจุ้งเตือนเราว่า มนุษย์ไม่ได้ตรัสรู้ ด้วยการจินตนาการถึงรูปร่างของแสงสว่าง แต่ด้วยการทำให้ความรู้แจ้ง เงามืดในตนเอง ขั้นตอนนี้บังคับให้เราเผชิญหน้ากับเงาของเรา ค้นพบความกลัวที่ซ่อนอยู่ และตั้งคำถามกับความเชื่อที่กำหนดชีวิตของเราอย่างเงียบๆ เผชิญหน้ากับความจริง ผู้แสวงหาตระหนักว่าโลกวัตถุเป็นส่วนหน้า เป็นการฉายภาพที่ออกแบบมาเพื่อให้พวกเขาตกเป็นทาสใน The Matrix สิ่งนี้ถูกรวบรวมโดยโครงสร้างดิจิทัลเอง ภาพลวงตาที่จัดวางอย่างระมัดระวัง เพื่อทำให้มนุษยชาติสงบลง สิ่งนี้เทียบเคียงกับคำสอนโบราณเกี่ยวกับมายาของศาสนาฮินดู หรือแนวคิดของศาสนาพุทธเกี่ยวกับการยึดติดในวังวน ซึ่งทั้งสองอธิบายถึงพลังที่หลอกลวง ซึ่งทำให้วิญญาณติดอยู่ในความไม่รู้ ความตายเชิงสัญลักษณ์ การถอดปลั๊กของนีโอออกจากเมทริกซ์คือความตายเชิงสัญลักษณ์ ขั้นตอนสำคัญในการเริ่มต้นทางจิตวิญญาณทั้งหมด ความตายนี้แสดงถึงการสลายตัวของอัตตา ตัวตนเก่า พร้อมกับสิ่งที่แนบมา และภาพลวงตา ต้องตายเพื่อให้ตัวตนที่แท้จริงปรากฏขึ้น ดังที่โจเซฟ แคมเบล เขียนไว้ใน The Hero with a Thousand Faces การเริ่มต้นคือการลงไปสู่สิ่งที่ไม่รู้ ที่ซึ่งโลกเก่าถูกทำลาย เพื่อที่สิ่งใหม่จะได้เกิดขึ้น ขั้นตอนนี้เจ็บปวด แต่เปลี่ยนแปลงได้ เป็นการทำลายสิ่งเก่าที่จำเป็น เพื่อเปิดทางให้กับสิ่งใหม่ เชี่ยวชาญความเป็นจริง เมื่อนีโอเรียนรู้ที่จะบิดเบือนกฎของแมทริกซ์ เขาก้าวไปสู่พลังของเขา ในฐานะผู้สร้างความเป็นจริง ขั้นตอนสุดท้ายของการเริ่มต้นนี้ เผยให้เห็นความจริงอันลึกซึ้ง จิตสำนึกคือสถาปนิกแห่งประสบการณ์ ด้วยการก้าวข้ามความกลัว ข้อจำกัดและภาพลวงตา ผู้แสวงหาจะตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ สามารถกำหนดชะตากรรมของตนเองได้ The Matrix ในฐานะ ภาพลวงตาโดยรวม Matrix ไม่ใช่แค่การจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ มันคือคุกเชิงเปรียบเทียบที่เราทุกคนอาศัยอยู่ มันแสดงถึงความเชื่อ ความกลัว และการปรับสภาพทางสังคมที่กักขังเราเหมือนกับเงาในถ้ำของเพลโต หรือโครงสร้างที่อธิบายไว้ในปรัชญาตะวันออกและพุทธ เราถูกรายล้อมไปด้วยเมทริกซ์นี้ทุกวัน มันคือการฉายภาพของพลังภายนอก เทคโนโลยีบรรทัดฐานทางวัฒนธรรม สื่อและระบบแห่งอำนาจที่ออกแบบมา เพื่อให้เราหลับไหลต่อธรรมชาติที่แท้จริงของเรา ดังที่มอร์เฟียสบอกนีโอ เมทริกซ์อยู่ทุกหนทุกแห่ง มันอยู่รอบตัวเรา คุณเห็นมัน เมื่อคุณมองออกไปนอกหน้าต่าง หรือเมื่อคุณเปิดโทรทัศน์ มันคือโลกที่ถูกดึงลงมา เหนือตาของคุณ เพื่อให้คุณตาบอดจากความจริง ความจริงก็คือ เราอาศัยอยู่ในเมทริกซ์เช่นกัน โครงสร้างทางจิต และวิญญาณที่ออกแบบมา เพื่อจำกัดศักยภาพของเรา หลุดพ้นจาก The Matrix การหลบหนีจาก Matrix คือการเรียกคืนพลังของคุณ ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่มีสติ นี่คือวิธีที่กระบวนการเริ่มต้น ช่วยให้คุณก้าวข้ามภาพลวงตา ความรู้ในตนเอง ดังที่โซกราติสกล่าว จงรู้จักตนเอง แล้วคุณจะรู้จักจักรวาล การเข้าใจว่าคุณเป็นผู้สร้างความเป็นจริงของคุณ คือขั้นตอนแรกสู่การปลดปล่อย ก้าวข้ามความกลัว มอร์เฟียสอธิบายว่า เมทริกซ์ขับเคลื่อนด้วยความกลัว การก้าวข้ามความกลัว คุณจะปลดปล่อยตัวเองจากการยึดเกาะ และก้าวเข้าสู่พลังที่แท้จริงของคุณ การตื่นรู้ของจิตสำนึก การตระหนักรู้ว่าคุณไม่ใช่ความคิด ความเชื่อ หรือร่างกายของคุณ คือกุญแจสำคัญ ดังที่เอ็กฮาร์ท โทเลอร์ เขียนไว้ใน The Power of Now อิสรภาพที่แท้จริง อยู่ที่การตระหนักว่า คุณไม่ใช่จิตใจของคุณ การตื่นรู้นี้เป็นมุมมองของคุณ จากเหยื่อไปสู่ผู้สร้าง ทำให้คุณมองเห็นโลก เป็นภาพสะท้อนของจิตสำนึกของคุณ เลือกยาเม็ดสีแดงทุกวัน ทางเลือกระหว่างยาเม็ดสีแดง และสีน้ำเงิน ไม่ใช่การตัดสินใจเพียงครั้งเดียว แต่เป็นการฝึกฝนในแต่ละวัน ทุกช่วงเวลามีทางเลือก หลับไหลอยู่ในความสะดวกสบายของภาพลวงตา หรือเผชิญหน้ากับความจริง ไม่ว่าจะอึดอัดเพียงใด การเดินทางของการตื่นรู้นั้นไม่ง่าย แต่ก็คุ้มค่าอย่างยิ่ง การก้าวออกจากเมทริกซ์ คุณจะปรับตัวให้สอดคล้องกับแก่นแท้ที่แท้จริงของคุณ และเรียกคืนพลังสร้างสรรค์ของคุณ เส้นทางสู่อิสรภาพ มองไปรอบๆตัวคุณ เมทริกซ์อยู่ทุกหนทุกแห่ง มันอยู่ในระบบที่พยายามควบคุมคุณ ความเชื่อที่จำกัดคุณ และความกลัวที่ทำให้คุณเป็นอัมพาต แต่การปลดปล่อยเป็นไปได้ ด้วยการเริ่มต้นการเดินทางของการเริ่มต้น คุณสามารถรื้อภาพลวงตา และก้าวเข้าสู่ศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่ จำไว้ คุณไม่ใช่การปรับสภาพของคุณ คุณไม่ใช่ความกลัวของคุณ คุณคือจิตสำนึกที่ไม่มีที่สิ้นสุด สามารถกำหนดความเป็นจริงของคุณได้ ทางเลือกเป็นของคุณ คุณจะกินยาเม็ดสีแดงหรือไม่ คุณจะตื่นขึ้นสู่ความจริง และก้าวเข้าสู่พลังของคุณหรือไม่ การเดินทางนั้นท้าทาย แต่มันนำไปสู่ชีวิตแห่งความถูกต้อง อิสรภาพ และความเป็นไปได้ที่ไร้ขอบเขต เมทริกซ์อาจทรงพลัง แต่ความจริงในตัวคุณนั้นทรงพลังยิ่งกว่า จงไว้วางใจแสงสว่างภายในของคุณ และหลุดพ้น ถึงเวลาตื่นแล้ว สรุปบทความนี้ นำเสนอภาพยนตร์ The Matrix ในฐานะสัญลักษณ์ของการเดินทางทางจิตวิญญาณของมนุษย์ เปรียบเทียบโลกที่เรารับรู้ว่าเป็นภาพลวงตา โครงสร้างทางจิตที่ออกแบบมา เพื่อกักขังและบดบัง ศักยภาพที่แท้จริงของเรา การเลือกยาเม็ดสีแดง หมายถึงการเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ปลดปล่อยตัวเองจากความกลัว และตื่นรู้ถึงศักยภาพที่แท้จริง ในฐานะผู้สร้างความเป็นจริง จิตวันเนส แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้อง ครอบครัวแห่งรักและแสงสว่างทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ